สวัสดีนักเรียนนะครับวันนี้ครูก็จะมาเฉลยโจทย์นะในชั้นม.2 เล่ม 1 หน้า 77นะเป็นแบบฝึกหัดที่ 2.3 กไก่นะครับวันนี้เรายังคงอยู่ข้อ 1 ใหญ่อยู่นะครับ ก็คือว่าเขาให้เราหารากที่2นะของจำนวน ตามที่เขาให้มาเลยนะตอนนี้เราได้ถึงข้อ 3 ย่อยแล้วนะก็คือจงหารากที่ 2 ของ 1,296 นะครับแล้วเดี๋ยวก็มาคิดดูต่อว่าเอ๊ะอะไรกำลังสองเนี่ยได้ 1,296 บ้างเลขอะไรล่ะที่มันยกกำลังสองแล้วได้ 1,296 จำนวนนั่นแหละคือคำตอบ นะ ก็คือเราก็สร้างสมการขึ้นมาเลยนะครับเป็น x กำลังสองเท่ากับ 1,296 ครับ นี่ เรามาคิดสิอะไรมากำลังสองได้ 1,296 นะถ้าเรียนจำไม่ได้ก็ มุกเดิมนะใช้การประมาณค่าเอาแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะนักเรียน ค่าที่ออกมาเนี่ยมันจะมี2ค่าเสมอรากที่2นะพูดถึงรากที่2นะจะมีทั้งค่า บวกและค่าอะไรครับค่าลบ อันนี้แน่นอนเป็นคู่เกอร์นะเป็นคู่ buddy กันเลยนะครับจะต้องมี2ค่าเสมอนักเรียนจะไปตอบค่าเดียวนะมันจะผิด มันจะไม่ครบนะครับมันจะไม่ครบ โอเคก็ใช้การประมาณค่าคืออย่างนี้ครูสอนให้นะครับก็คืออย่างนี้นะ กะกะเอา30กำลังสองได้เท่าไหร่900ไง339เติมศูนย์2ตัว เห็นไหมมันก็ยังไม่ถึงใช่ไหมแต่ถ้าเป็น40จริงๆเอา35ก่อนก็ได้นะ นักเรียนรู้ไหมว่า35กำลังสองได้เท่าไหร่ ได้1225 1225นะครับ คือว่ามันมีหลักการคูณนะ หลักการคูณนะคืออย่างนี้เดี๋ยวสอนให้เลยนะครับ35คูณ35นะใครที่ ไม่รู้ก็ไปใช้ได้นะครับเขาเรียกว่า ตัวหลังเนี่ย นะตัวหลังเนี่ย มันเป็นตัวหลังคือเลขหลักหน่วยนะเนี่ยตัวเนี้ยหลักหน่วยเนี่ยมันเป็นเลขที่ รวมกันแล้วเป็น10นะเขาเรียกคู่10นะครับแล้วก็ตัวหน้าเนี่ยมันเหมือนกันเห็นไหม ลักษณะเนี่ยเขาเรียกว่า ตัวคู่หลังเนี่ยเป็นคู่10นะแต่ตัวหน้าเนี่ยมันเป็นตัวที่มันเหมือนกันนี่คือใช้หลักได้เลยนะหลักการทำอย่างนี้นี่เรา5คูณ5เลยได้25จบ คูณตรงๆเลยนะคูณอย่างนี้เลย5คูณ5ได้25เลย นะและตัวหน้าที่เหมือนกันเอามาทำอะไรก็ มาเป็นเลข3เหมือนกันใช่ไหมก็3คูณ4เนี่ย3คูณ4อย่าไปคูณ3นะถ้าคูณ3จะเป็น9ก็ผิดให้เอา3เนี่ยคูณเลขถัดไปก็คือคูณ4แต่ถ้าบางคนบอกเอาถ้าเป็น4เหมือนกันล่ะเช่น45คูณ45อย่างเงี้ย ลงท้ายด้วย5ใช่ไหมเหมือนกันก็เป็น5 5 25ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็เอา4คูณ5 4ถ้า4เหมือนกันก็4คูณ5ถ้า5เหมือนกันก็5คูณ5คูณ6เนี่ยถ้า6เหมือนกันก็6คูณ7ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็น3 4 12เล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ก็เป็น4 5 20ใช่ไหม เก็บเอาไว้นะครับอันนี้ก็เป็นความรู้ที่ถ้ามีก็ทำให้ทำโจทย์ได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็40กำลังสองถูกไหม ดักหัวดักท้ายดักกลางเลยอันนี้ก็เป็น 1,600 นะซึ่งเราจะเห็นว่าไอ้ 1,296 ที่เราอยากรู้เนี่ยมันอยู่ในช่วงไหนนักเรียนมันอยู่ในช่วงนี้มันเกิน 35มานิดนึง มันเกิน35มานิดนึงก็มันน่าจะเป็น36แหละใช่ป่ะมันจะเป็นอะไรได้ล่ะ ก็ต้องเป็น36แล้วมันลงท้ายด้วย6ด้วยเห็นไหม6 6 3 6มันน่าเป็นตัวนี้แหละเราก็มานั่งคูณจริงดูว่ามันใช่ไหม36คูณ36นะครับ อันนี้ก็คูณแบบนี้ก็ได้3คูณ3เป็น9ใส่0 9นะหลัก10คูณหลัก10ไปเลยหลักหน่วยคูณหลักหน่วย6 6 36แล้วเราก็คูณไขว้ นี่คูณไขว้ด้านนี้ได้18ใช่ไหมเก็บเอาค่าไว้นะ18ใช่ไหมครับ นี่คูณได้18คูณข้างนี้ก็ได้18แล้วก็มารวมกันเป็น36เอาใส่ตรงกลางนะครับ บวกกันเป็น6เป็น10เป็น9อันนี้ก็เป็น12นี่ไงเป๊ะเลยเห็นไหม129 129เป๊ะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็รู้แล้วอ๋อไอ้เจ้า36นี่แหละที่มันคูณกันเนี่ย2ตัวหรือยกกำลังสองเนี่ยได้ 1,296 ไอ้36นี่แหละ เราก็ จัดการเลยนะอันนี้ครูขอลบนะครับไม่มีอะไร ก็คือตอบ36กับลบ36นั่นเองนะครับ นี่เอานะครับ อาจจะตอบเป็น36กับลบ36สองตัวนี้นะครับ เป็นคำตอบ ก็คือ รากที่2ที่เป็นบวกกับรากที่2ที่เป็นลบ นะครับ ก็โอเคนะสวัสดีครับ